ครับสวัสดีครับ วันนี้มีตัว นี่นะครับ1ดอก4จุดครับผมกำลังจะ1ดอกทองครับผมมี point ในตัวอยู่ 18,267 ครับ 18,000 point แล้วเรานี้มี cash อยู่ในตัวอยู่ 4,150 point ประมาณ41 บาทนะครับยังไม่ได้ใช้ครับ มาดูอาวุธกันครับผม อาวุธนะครับตัวนี้ นี่ครับผมอาร์คครับ อาร์คคิดนี่คิดนะครับผมคิดถาวรครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับสไนนี่ตัวนี้มีนี่นะครับตัวนี้มีบาเลตนะครับผมบาเลตครับตัวนี้ นี่สไนทอง15 วัน วิเชสเตอร์ซองนี่มีซองควงนะครับตัวนี้ มีสไน SVU ด้วยนะครับที่จะขายในงานการีน่านะครับ มีส่วนพกนี่ครับพกบอมพกคู่ครับ HK 45 Dual ครับดูตัวละครครับ ตัวละครครับหน้ากากอันนี้1 วัน อันนี้1 วัน1 วัน1 วันมีราชาที่ใช้อยู่เหลืออยู่20 วันครับ อันนี้ทอง3 วันมีหน้ากากไอออนมาร์นะครับ31 วันครับผมยังไม่ได้เปิดครับตัวนี้ อันนี้1 วันอันนี้1 วัน1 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 วัน มีทารันทูล่านะครับผม132 วันนะครับ อันนี้132 วันครับผม อย่าง132 วัน ดู item ครับอันนี้8 วัน15 ชั่วโมง16 วัน18 วัน12 วัน21 วัน2ชิ้น2ชิ้น1ชิ้น2ชิ้น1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 ชิ้น8ชิ้น อันนี้1ชิ้นครับผมดูฉายาครับ ฉายาครับผมสไนกับวิ่งนี่ครบนะครับที่เหลือขาดอย่างละช่องครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยัน step 2นะครับเอาอีเมลกับ pass mail ไปเปลี่ยนได้เลยครับผม